สี่วันที่ฝนตกมาพี่น้อง สบายดีเด้อหมู่เพื่อนทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สี่วันที่ตกนี่ฝนนี่กำลังสิเว้าให้พี่น้องฟังว่า หยุดน้อยหนึ่งหานาทีพี่น้อง ยังบ่ได้ทันเว้าซ้ำมาอีกแล้วพี่น้องฝนนั่นเริ่มลงเม็ดอีกแล้วกำลังสิเว้าสู่พี่น้องฟังว่าเฮาก็หยุดไปแล้วนี่เฮาก็ได้สามนาที ว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยก็สิได้ประมาณห้านาที ยังบ่ได้ทันเว้าซ้ำตกมาอีกแล้วพี่น้อง ลงเม็ดอีกแล้วฝนนั้น ปุ้ยสิตกส่ำใดบ่พี่น้อง สิตก จนฮอดอันใดนี่ หมากทุเรียนมันก็สิคืนหมดเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า ไอ้เมคาเพิ่นก็ว่าว่าประมาณวันที่ยี่สิบหรือว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพี่น้องสิเข้าอีก บัดที่นี่มันสิบ่วันที่สามสิบผู้บ่พี่น้อง ผลเซาก็สิเซาตอนใดจากวันที่เท่าใดผลสิหยุดเนาะพี่น้อง ผลมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังสิว่าว่า หานาทีหกนาทีนี่แหละ ยังบ่ได้ซ้ำพี่น้องสามนาทีหนึ่งหยุดนั่นผลบ่ได้เห็นเม็ดผลลงนั่น ตกมาอีกแล้วมึงได้สิให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มาอีกแล้วกำลังว่าสิไปหานค้าวะ ว่าสิไปหานค้าว่าซั่นว่าลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องนะเห็นบ่ ลงเม็ดอีกแล้ว ลงเม็ดมาอีกแล้ว กำลังว่าพ้นหยุดแล้วสิไปห้านค้าก่อนวะมึงเนี่ยนะ ตกมาอีกแล้ว ตายพี่น้องเอ้ยถ้าตกไปสิสิไปอยู่จังใดเฮ็ดจังใดละบาดทีนี้ ยาก็บ่ได้ฉีดบัดนี้เนี่ยถ้าพ้นเช้าก็สิไล่ฉีดก็บ่แม่นง่ายอีกพี่น้องเอ้ย ฝนตกไปสิก็เสี่ยงได้พี่น้องเอ้ยทำงานสวนก็ได้ ญาติพวกทอปพวกนั่นแหละเขาพี่น้องเอ้ย ย่านทอปย่านลาเขา ฝนตกไปสิก็ได้ บ่แม่นสิว่าฝนตกแล้วสิดีบ่ได้ดีได้พี่น้องหมากทุเรียนยังแคนลูกอยู่แบบนี้นะ ถ้าตัดขายเบิดนะเออเฮาก็ใครแหน่จักหน่อยนะถ้าตัดขายเบิดแค่เฮาฉีดพื้นต้นพื้นใบเนาะพี่น้องแค่แค่ดูแลต้นดูแลใบเฉยๆนะแต่ลูกยังขายบ่ได้เบิดไปสิหมากยังขายบ่ได้เบิดไปสินะเสี่ยงได้พี่น้อง บ่แม่นบ่เสี่ยงได้ นี่น่ะตกลงมาอีกแล้วฮะ ลงเม็ดลงมาอีกแล้ว กำลังว่าว่า พังเบิ่งว่าเฮาก็ได้สองนาทีสามนาทีว่าจะว่าได้ฮอดห้านาทีหกนาทีว่าซั่นว่าสิเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วสิออกร้านค้าว่าสินะสิออกไปซื้อขนมให้ลูกแล้วพี่น้องลูกก็ไปทางใดบ่ได้เนาะฝนตกฝนรินหรืออยากกินข้าวต้มขนมลูกก็ได้ ตกอยู่เบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องเอ้ยสี่มานี่เลย สี่วันนี้เลยพี่น้องนี่เห็นบ่กำลังสิเว้าหยุดแล้วพี่น้องว่ะ กำลังสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่ะ หยุดไปแล้วหยุดได้สามนาทีพี่น้องเอ้ยตั้งนาทีไว้เลยผลบ่ได้ลงเม็ดสามนาทีแล้วมาอีกแล้วบัดทีนี้ ตกแล้วนี่นะเริ่มลงมาอีกแล้วนี่ โอ้ยเนาะพี่น้อง เสี่ยงกับลูกทุเรียนนี่ก็พอแห้งพี่น้องเอ้ยเสี่ยงกับลูกหมากทุเรียนหรือว่าหมากทุเรียนนี่แหละพี่น้อง ทั้งลูกทั้งหมากแล้วว่าพิษแน่ถึกแน่ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำนีก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่ให้เบิ่งหลาย